สำหรับท่านที่ยังไม่เคยไปวัดอโศการาม เราอยากให้ท่านไปทำบุญสักครั้งที่วัดแห่งนี้ ทุกๆวันจะมีการสวดมนต์ภาคเช้าภาคบ่าย วันพระวันโกนต่างๆ เป็นระบบเป็นระเบียบพุทธศาสนิกชนที่ต้องการปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระก็สามารถที่จะเดินทางไปยังวัดอโศการามได้ ตามกำหนดเวลาที่ทางวัดกำหนด ซึ่งจะมีผู้คนมากมายหลั่งไหลกันไปที่นี่ เพื่อที่จะสะสมความดีสร้างบุญด้วยการปฏิบัติ ทั้งนั่งสมาธินั่งกรรมฐานตามแต่ศรัทธาตามแต่จริตของแต่ละท่าน ที่นี่ครูบาอาจารย์เป็นพระป่าสายหลวงพ่อลี แน่นอนพระท่านลีนั้นเป็นหนึ่งในเกจิอาจารย์ผู้ซึ่งเป็นนักปฏิบัติที่ได้รับการยอมรับ วัดอโศการามนั้นอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการอยู่ในย่านบางปู เป็นวัดเก่าแก่ที่นี่มีพิพิธภัณฑ์มีเกี่ยวกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์มั่น พระอาจารย์ฟั่น หลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านก็จะได้เห็นรูปหล่อเนื้อโลหะเท่าองค์จริง แล้วก็อธิธาตุของพระอรหันตธาตุต่างๆ ทุกรูปทุกองค์ทุกนามรวมกันอยู่ที่นี่นะครับ มาที่นี่กราบไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้อย่างสนิทใจ แล้วก็ท่านจะได้ปลื้มปิติกับการใกล้ชิดกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ซึ่งท่านได้ละสังขารไปแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าอธิธาตุต่างๆนั้นได้แปลเป็นพระธาตุผมขนต่างๆนั้นก็ได้เปลี่ยนรูปไป เรียกว่าเป็นอัญมณีกันเลยทีเดียว นี่เป็นอธิธาตุของหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับที่เจดีย์ก็จะมีในชั้นสองชั้นสามก็จะมีเป็นที่เก็บพระต่างๆ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านที่ยังไม่เคยไปได้ลองถือโอกาสวันหยุดเดินทางไปทำบุญไหว้พระที่วัดอโศการาม ในจังหวัดสมุทรปราการใกล้ๆกับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญคือเมืองโบราณ